เกาะ Porquerolles นะคะ ถึงแม้จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ แต่ที่นี่ก็ยังมีโรงแรม มีร้านอาหาร มีที่พักบริการให้นักท่องเที่ยวนะคะ ท่านใดที่อยากจะพักที่นี่ก็สามารถพักค้างคืนได้ค่ะ แต่ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ เพราะว่ามีไม่เยอะค่ะ ส่วนร้านอาหารร้านกาแฟนั้นมีค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติไม่อนุญาตให้นำรถยนต์เข้ามา จึงมีแต่ร้านเช่าจักรยาน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เช่าเที่ยวชมหาดต่างๆค่ะ ช่วงหน้า high season เลยก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนาไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงนี้คนจะเยอะมากๆเลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าเกาะที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ไม่มีเส้นทางจักรยานให้นักท่องเที่ยวได้ปั่นรอบเกาะค่ะ ถ้าอยากจะเที่ยวรอบเกาะนะคะ ต้องใช้เส้นทางเดินเท่านั้นค่ะ ทางลงหาดอีกทางหนึ่งทางลัด <laughs> ทางลัด อ่ามีคนอยู่ด้วย โอ้ยคลื่น เงียบสงบ
On va jusqu'au bateau.
<laughs> คลื่นเงียบสงบเลย มีคนอยู่ด้วย <laughs> ทำไมคลื่นมันจะงบสงบอย่างนี้ และนี่ก็คือหาด Notre-Dame นะคะ La plage Notre-Dame นะคะ Notre-Dame แปลว่าผู้หญิงของพวกเรานะคะ แต่หาดนี้ต่างจากหาดเงินนะ หาดดาชองอ่ะ ที่เราพาพาไปเมื่อเช้าอ่ะ หาดนั้นอ่ะจะมีทราย หาดนี้ไม่ค่อยมีทรายอ่ะ เป็นหิน แต่น้ำใสมากเลย แล้วก็คลื่นสงบมากเลย เดินมาดูซากเรือนะคะ ซากเรือล่ม น่าจะทิ้งไว้นานแล้วแหละ เพราะว่าขึ้นสนิมหมดแล้ว
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again?
Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you, real life.
สมัยเก่าเป็นป้อมปราการสมัยเก่า แต่เราไม่ได้ขึ้นไปดูนะคะ มันต้องใช้เวลาในการเดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะ แต่เราไม่ได้คงไม่ได้ขึ้นไปดูอะค่ะ จากตรงนู้นจะมองเห็นมุมสูงจะสวย เจ้าหน้าที่ tourism บอกเรานะคะ ถ้าขึ้นไปดูวิวสูงตรงนั้นนะคะ อืม แล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องกลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ซาลู เที่ยอะไรเนี่ย